สวัสดีครับ มาถึงตรงนี้ก็อำเภอเขาสวนกวางนะครับ อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นนะฮะ อำเภอเขาสวนกวางก็จะเป็นอำเภอที่อยู่เหนือสุดของจังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นอำเภอชายแดนของจังหวัดขอนแก่นเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นอำเภอชายแดนติดกับจังหวัดอุดรนะครับ ถ้าจะไปอุดร นะครับ ตามถนนมิตรภาพเนี่ยต้องผ่าน อำเภอเขาสวนกวางนี่แหละครับ อำเภอเขาสวนกวางก็จะมีสวนสัตว์ขอนแก่นนะครับ สวนสัตว์จังหวัดขอนแก่น หรือสวนสัตว์เขาสวนกวางนี่แหละครับ นี่แหละครับเรากำลังเดินทางเข้ามาในเขตอำเภอเขาสวนกวางแล้วนะครับ เนี่ยครับ บนถนนมิตรภาพนะครับ ทางหลวงหมายเลขสองนะครับ ก็จะเห็นตึกรามบ้านช่องนะครับ นะครับ ก็จะถนนกว้างนะครับ สำหรับ อำเภอเขาสวนกวางก็จะห่างจากจังหวัดขอนแก่นประมาณห้าสิบกิโลเมตรนะครับ เดินทางจากจังหวัดขอนแก่นมาก็จะผ่านอำเภอน้ำพอง จากอำเภอน้ำพองก็จะผ่านอำเภอเขาสวนกวางเนี่ยครับ มาตามถนนมิตรภาพนะครับ แล้วก็ถึงจะไปอำเภอโนนสะอาด แล้วก็หนองบัวซอ อุดรธานีอย่างนี้นะครับ นี่แหละครับอำเภอเขาสวนกวางนะครับ ทิศอ่าทิศเหนือนะครับเรากำลังมุ่งหน้าไปนี่แหละครับ ทิศเหนือก็ติดจาก จังหวัดอุดรนะครับ ติดอำเภอของจังหวัดอุดร คืออำเภอหนองบัวซออำเภอหนองแสง และอำเภอโนนสะอาดนะครับ ทั้งสามอำเภอเลยนะครับ คืออำเภอ หนองแสงก็จะเยื้องๆทางใต้หน่อยคือด้านซ้ายนี่แหละครับ ส่วนอำเภอโนนสะอาดก็เหนือเหนือหน่อยด้านขวานะครับ โนนสะอาดและก็อำเภอหนองบัวซอก็ ด้านเหนือและตรงนะครับ ติดสามอำเภอนะครับ นะครับ ทางแยกขวาไปก็จะเป็นสวนสัตว์นะครับ สวนสัตว์ขอนแก่นนะครับ ซ้ายไปก็จะเข้าไปเขตอำเภอของ อำเภออุบลรัตน์นะครับอำเภอเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยครับ แล้วก็อำเภอโนนสังของจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ แล้วก็ไปถึงอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับ ซ้ายไปเนี่ยครับ ตรงไปข้างหน้าก็จะไปถึงอำเภอโนนสะอาดก่อนนะครับ จากตรงนี้ไปถึง จังหวัดอุดรธานีก็ประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรนะครับ ตัวเลขกลมๆนะครับ การเดินทางโดย ถนนมิตรภาพนะครับ นี่แหละครับ ติดไฟแดงอยู่ตรงนี้ครับ ซ้ายไปก็จะไปเป็นอำเภออุบลรัตน์กับอำเภอโนนสังนะครับ ตรงไปข้างหน้าก็เป็นอำเภอโนนสะอาดและ อำเภอหนองบัวซอของจังหวัดอุดรธานีนะครับ สำหรับอำเภอเขาสวนกวางนี่ก็เป็นอำเภอที่ขึ้นชื่อในเรื่องของไก่ย่างเขาสวนกวางนะครับ อยู่ไหนก็จะมีไก่ย่างเขาสวนกวางนะครับ ไปค้าขายนะครับ ที่มีไก่ย่างตรงนี้นะครับแต่เดิมตั้งแต่สร้างถนนมิตรภาพใหม่ๆช่วงพศสองพันห้าร้อย เป็นต้นมาครับก็จะมีรถบัสรถประจำทางนะครับ ขึ้นรถกันมาทีนึงไปกรุงเทพไปขอนแก่นหรืออะไรประมาณนี้ครับ มาถึงอำเภอเขาสวนกวางก็จะแวะทีนึงนะครับ ก็จะมีคนขายของขายปิ้งไก่ไก่ย่างนะครับขึ้นไปขายบนรถนะครับไก่ย่างเขาสวนกวาง น้ำเนื้ออะไรพวกนี้นะครับข้าวเหนียวอะไรบ้างนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นร้านค้าแถวนี้ ประชากรประชาชนแถวนี้เขาก็ยึดอาชีพ ขายไก่ย่างเลยนะฮะ สำหรับอาชีพหลักของอำเภอเขาสวนกวางก็จะมีการทำนานะครับ และปลูกอ้อยนะครับอ้อยนี่ก็ถือว่าเป็นอาชีพหลักเลยแหละครับทำนาก็รองลงมาหน่อยนะครับพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะปลูกอ้อย ทำนาแล้วก็มันสำปะหลังนะครับ ก็จะมีโรงงานอ้อยอยู่อำเภอน้ำพองใกล้ๆนะครับ เขตนี้เป็นเขตพื้นที่ปลูกอ้อยนะครับ สำหรับในเขตอำเภอก็จะเป็นขายไก่ย่างนะครับขายไก่ย่างนะครับ ที่ขายไก่ย่างได้ดีได้ขึ้นชื่อได้เป็นยึดเป็นอาชีพแถวนี้ก็เพราะว่า ประชากรส่วนใหญ่ก็จะมาจากหนองคายมาจากจังหวัดอุดรธานีนะครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะซื้อแวะหาแวะกินข้าวกินน้ำไก่ย่างนะครับหรือคนไปท่องเที่ยวนะครับ และอีกบางส่วนส่วนหนึ่งก็มา รายได้ ขายไก่ย่างก็ มาจากสปป.ลาวนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านเราเป็นพี่เป็นน้องกันเข้ามา หาพี่หาน้องมาโรงพยาบาลมาช้อปปิ้งมาจับจ่ายใช้สอยที่จังหวัดขอนแก่น พี่น้องชาวลาวเขาก็จะซื้อกับข้าวกับน้ำกลับบ้าน ให้ลูกให้หลานเขากินนะครับก็จะเป็นไก่ย่างนี่แหละครับ ที่อาหารที่ประชาชนของคนสปป.ลาวเขาซื้อไปนะครับ เพราะว่าชาวลาวกับเมืองไทยก็เป็นพี่น้องกันนะครับเป็นพระ ชาติพันธุ์พูดง่ายก็คือเป็นพันธุ์เดียวกันสายพันธุ์เดียวกันนะครับ กินอาหารก็คล้ายคลึงกันอันเดียวกันนั่นแหละครับเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ ถ้าไม่ได้แบ่งการปกครองนะครับก็คือพี่น้องกันแหละนะครับ ประเทศลาวประเทศไทยนะครับ เขาก็ซื้อกับข้าวกับน้ำก็เป็นไก่ย่างไก่ เนี่ยครับกลับบ้านไปให้ลูกให้ พี่น้องเขานะครับ สำหรับอำเภอเขาสวนกวางแต่เดิมก็ขึ้นอยู่กับ อำเภอน้ำพองครับอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเนี่ยที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะครับ เหตุผลที่ย้าย ก็ก็เนื่องมาจาก เหตุผลที่ตั้งใหม่ก็ เพราะว่า เศรษฐกิจของอำเภอเขาสวนกวางก็ดีนะครับแต่อำเภอจริงๆแล้วอำเภอ น้ำพองกับอำเภอเขาสวนกวางไม่ห่างกันเท่าไหร่นะ ก็ประมาณยี่สิบกิโลเมตรนี่แหละนะครับ แต่ทีนี้เขาบอกว่าอำเภอเขาสวนกวางก็เจริญนะครับ อีกทั้งมีตำบลหนึ่งแถวตำบล นนสังหรืออะไรประมาณนี้ครับอยู่ไกลอำเภอน้ำพอง เวลามาติดต่อราชการอะไรเขาก็ไกลนะครับเขาเลยขอตั้งเป็น อำเภอนะครับ โดยแรกตั้งก็เป็นกิ่งอำเภอก่อนนะครับปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนี่แหละครับ ตั้งเป็นกิ่งอำเภอนะครับ แต่มาพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จึง ยกฐานะเป็นอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นอำเภอตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับ ก็ถือว่ายังไม่นานนะนะฮะ ก็ยังไม่นานนะครับแต่ความเจริญก็ใช้ได้อยู่นะครับ เพราะว่าเป็นศูนย์กลางเป็น แหล่งคมนาคมนะครับเพราะว่าการ การคมนาคมการท่องเที่ยวอย่างนี้นะครับทำให้ อำเภอ เจริญไปนะครับคนผ่านไปผ่านมาจับจ่ายใช้สอยสินค้าต่างๆนะครับ ก็มีถนนผ่านทำให้เจริญนะครับถนนมิตรภาพนะครับ มาพูดถึงถนนมิตรภาพก็คือถนนที่ เริ่มมาจาก จังหวัด สระบุรีนะครับถึงจังหวัดหนองคายนี่แหละครับถนนเส้นนี้นะครับ ก็เคยเล่าในหลายคลิปแล้วครับ คือความร่วมมือกันระหว่างสหรัฐอเมริกากับประเทศไทยนะครับที่สร้างถนนเส้นนี้ขึ้นมานะครับ จึงตั้งชื่อว่าถนนมิตรภาพนะครับ เป็นมิตรภาพระหว่างประเทศไทยกับสหรัฐอเมริกานะครับที่บอกว่าถนนมิตรภาพนะครับ ทางหลวงหมายเลขสองนะครับเป็นทางหลวงหมายเลขสองของประเทศไทยหรือว่าทางหลวงสายเอเชีย สายที่สิบสองนะครับนะครับเป็นทางหลวงสายเอเชียด้วยนะครับถนนเส้นนี้ครับ เป็นถนนสายหลักของ ภาคอีสานนะครับเริ่มจากจังหวัดหนองคายนะครับเดินทางจากจังหวัดหนองคายก็ถึงกรุงเทพก็เส้นนี้แหละครับนะครับ สปป.ลาวก็จะเดินทาง สัญจรเส้นนี้นะครับ มาอุดรมาขอนแก่นนะครับ เดินทางมาเที่ยวมาช้อปปิ้งมาการค้านะครับ การค้าระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาวนะครับก็ในส่วนหนึ่งก็ผ่านถนนเส้นนี้มากนะครับ ก็พากันรับชมนะครับที่ทำคลิปก็ ทำไว้นะครับเผื่อ นานๆอยากดูว่าเออบรรยากาศในช่วงเนี้ย มันเป็นยังไงนะครับเพราะว่า จะได้เปรียบเทียบดูนะครับเปรียบเทียบกันดูว่าเออแต่ก่อนก็ยังมีถนนแบบนี้ บรรยากาศก็แบบนี้นะครับ คือแต่ละวันมันก็ผ่านไปนะครับเราจะกลับมาดูวันที่ เดิมๆที่มันเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็ดูจากคลิปแค่นั้นนะครับว่าสิ่งไหนที่มันเกิดขึ้นไปแล้วนี่ ถ้าเราไม่ได้ถ่ายคลิปหรือถ่ายภาพไว้นี่ มันก็จะหายไปนะครับมันไม่สามารถเอามาดูเอามาทำ คืนมาใหม่ได้นะครับ ถนนแบบนี้ลมพัดแบบนี้รถสวนแบบนี้มันมีครั้งเดียวแค่นั้นนะครับ ก็เลยถ่ายคลิปมาเก็บไว้ให้ เผื่อมีใครสนใจรุ่นลูกรุ่นหลานหรือรุ่นต่อไปหรือใครก็ ที่มีความต้องการหรือสนใจอยากหาข้อมูลก็จะได้ดูนะครับ เผื่อ นี่แหละครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ถ้ามีอะไรคลิปใหม่ๆก็จะ เอามาลงให้ดูนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะครับก็เห็นบรรยากาศแค่นี้แหละครับบรรยากาศต้องการให้ดูบรรยากาศ หมายถึงบรรยากาศสถานที่แต่ละช่วงแต่ละปีแต่ละเวลามันก็จะประมาณนี้แหละครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าอีกสิบปีเรามาดูเออแบบนี้มันก็น่าจะเก่าไปอีกนะครับ มันจะใหม่ขึ้นมาเรื่อยนะครับบรรยากาศเก่าๆแบบนี้มันก็มีครั้งเดียวนะครับแต่ละวันก็มีครั้งเดียวนะครับ มันก็ผ่านไปเรื่อยผ่านไปเรื่อยนะครับ ก็เก็บมาไว้ให้ดูนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม หรือรับชมแล้วไม่ แสดงความคิดเห็นว่าไม่ชอบไม่อะไรก็ ขอขอขอบคุณนะครับส่วน คนที่ไม่ชอบก็ดูนะฮะก็อย่ามาด่าผม มากก็ได้ไม่เป็นไรหรอกครับด่าก็ไม่เป็นไรผมก็ทำมาให้ดูนะครับไม่มีเจตนาอะไรขอบคุณนะครับสวัสดีครับ